เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 116 ขีดจำกัดล่างของอารยธรรม กวนสงระเบิดเสียงหัวร่อดังสนั่น อาศัยฝูงมดปวกตัวน้อยๆ ไม่กี่ตัวก็คิดกลืนกินเหลาหูอย่างนั้นเลยกลับไปฝึกมาใหม่อีก180 ปีก่อนเถอะ อย่างมากก็แค่ทำให้บิดาพลังฝีมือเสื่อมถอยเล็กน้อย จากด่านจูจีขั้นสูงกลับมาอยู่ในด่านจูจีขั้นกลางเท่านั้น ขอเพียงข้ากลับไปฝึกฝีมือสัก3 ปี 5 ปี ก็จะกลับมาเป็นพญามังกรดังเดิม หลี่เหยาเมื่อฟังประโยคนี้ถึงกับหัวใจดิ่งวูบ วิถีทางแห่งการบำเพ็ญเพียรเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม คับขันอันตรายทุกย่างก้าว การลุดหน้าแต่ละครั้งลำบากยากเย็นดุจปีนป่ายขึ้นสวรรค์ ไม่ว่าการเพียรพยายามอย่างหนัก โอกาส ทรัพยากรและโชควาสนาล้วนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ทั้งสิ้น ผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากหลังจากฝึกปือมาถึงระดับหนึ่ง อาจติดค้างอยู่ที่นั่นจนตลอดชีวิต ไม่สามารถรุดหน้าต่อไปได้แม้สักครึ่งก้าว กวนสงแม้กล่าวอย่างไม่อิหนังขังขอบ แต่กระทั่งหลี่เหยายังทราบดีว่าการฝึกปือจากด่านจูจีขั้นกลาง เพื่อทะลวงผ่านไปยังด่านจูจีขั้นสูง ไหนเลยจะง่ายดายอย่างที่กล่าวว่ามา ไม่ต้องเอ่ยถึง3 ปี 5 ปี หากโชคร้ายสักหน่อยอาจต้องใช้เวลานานกว่า 10-20 ปี และหากเคราะห์หามยามร้ายอย่างแท้จริง ชั่วชีวิตนี้อย่าหมายจะกลับไปอยู่ในระดับชั้นเดิมได้อีก กระทั่งเรื่องคอขาดบาดตายเช่นนี้ กวนสงยังหน้าไม่เปลี่ยนสีแม้แต่น้อย ยังคงสนทนาและหัวเราะอย่างน่าชื่นตาบาน สมแล้วที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้กล้าเลือดเหล็กแห่งทุ่งร้างใหญ่ คิดได้เช่นนี้หลี่เหยาก็พยักหน้ารับก้าวพางหัวเราะ ใช่แล้ว ภาพวีรบุรุษของสงเกอร์ที่พุ่งผ่านเข้าฟาดฟันคลื่นสัตว์ร้ายโดยไม่คร่ำคามยังคงประทับอยู่ในใจผู้น้องจนถึงตอนนี้สงเกอร์ท่านเหี้ยมหาญยิ่ง แม้ว่าพลังฝีมือจะเสื่อมถอยลงไปขั้นหนึ่ง แต่ข้าเชื่อว่ายอดคนอย่างพี่ท่านย่อมสามารถหวนกลับมาได้ทุกเมื่อ เด็กน้อยกล่าวได้ดี บิดาชอบเจ้าจริงๆ กวนสงไม่ทราบว่าคนได้สุราขวดหนึ่งออกมาจากที่ใด ใช้ฟันกัดกรวบลงไปบนคอขวด จนหักออกมาครึ่งหนึ่ง ยกขึ้นดื่มอักอักอย่างสาสมใจ หยาดสุราไหลหยดลงมาตามเขาของมัน หยดลงในโอสถเหลวสำหรับเยียวยารักษาอาการบาดเจ็บ เกิดเสียงเบาๆ ฟองผุดพรายขึ้นไม่ขาดสาย แต่มันไม่แยแสสนใจ ยกขวดสุรากอกใส่ปากเป็นคำรบสอง หลีเหยาคลานออกจากแคปซูลเยียวยารักษา ยืนทรงตัวบนพื้น ทดลองขยับมือเท้า ทำความรู้จักกับร่างกายของตัวเอง หลังจากกลายเป็นผู้บำเพ็ญตน จากนั้นมันพลันรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง มันไฉนรู้สึกเจ็บปวด รวดร้าวไปทั่วทางล่าง มีหนำซ้ำตาขวายังบวมเป่ง มีกระจกบานเล็กๆตั้งอยู่บนโต๊ะข้างเตียง หลังจากตรวจดูมันก็เห็นว่าจมูกของตนเขียวช้ำจนน่ากลัว ใบหน้าบวมเหมือนหัวหมู นอกจากนี้ผ้าพันแผลที่พันไว้รอบร่างกายของมัน เห็นได้ชัดว่ามีเลือดไหลเปื้อนเป็นคราบ หรือว่านี่เป็นผลข้างเคียงจากการปลุกรากปาน หลีเหยาสับสนงงงอยู่บ้าง มันไฉนไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าหลังจากรากปานตื่นขึ้นจะทำให้ใบหน้าบวมเป็นหัวหมูด้วย กวนสงส่งเสียงเรอคำหนึ่งกล่าวว่าเจ้าจำไม่ได้หรือรอยแผลเหล่านั้นเป็นฝีมือของเด็กน้อยที่เรียกว่าเจียงเทา ว่าอะไรหลีเหยากัดฟันกอดรังแกกันมากเกินไปแล้วคิดว่าเป็นบุตรหลานตระกูลเจียงแล้วจะมีสิทธิ์ทุบตีผู้คนในที่สาธารณะอย่างไรก็ได้หรือ กวนสงพูดไม่ออกกระพริบตาปิบๆมองดูหลีเหยาด้วยสีหน้าแปลกพิกลยิ่งหลีเหยาถูกจ้องมองจนไม่สบายใจขึ้นมายกมือกุมศีรษะมันรู้สึกว่ามันคล้ายจะพลาดรายละเอียดที่สำคัญมากไปต้องถามอย่างกระวนกระวายใจสงเกอร์ข้าพูดอะไรผิดไปหรือ กวนสงหัวเราะฮี่ๆอย่างชั่วร้ายเปิดสมองกลผลึกวิเศษฉายภาพมายาสามมิติภาพหนึ่งในภาพเป็นสภาพอันน่ากลัวของสัตว์ประหลาดที่ร่างกายท่วมไปด้วยเลือดนอนกองอยู่บนพื้นดินคล้ายกับถูกลิงที่ถูกถลกหนัง เกรงว่ายางเท้าลงนรกไปแล้วครึ่งตัวเลอะเทอะเปื้อนด้วยอุจจาระปัสสาวะของตัวเองหลงเหลือลมหายใจร่อแร่รวยลินหลีเหยาสะดุ้งเฮือก นี่มันสัตว์อสูรอะไรกันไฉนสารรูปน่าทุเรศถึงเพียงนี้ เพียงมองแวบเดียวก็ผ่านให้ผะอืดผะอมไปครึ่งค่อนวันสงเกอร์ท่านหมายความว่าอย่างไรกันแน่กวนสงตอบอย่างขึงขังว่านี่ไม่ใช่สัตว์อสูรมันคือเจียงเทา หลีเหยางงงันวูบเจียงเทามันไฉนมีสารรูปเช่นนี้ ยังจะถามอีกไม่ใช่เพราะเจ้าทุบตีมันหรอกหรือข้า หลีเหยาอึ้งงันไปเป็นครึ่งค่อนวันใช้เวลาพักใหญ่กว่าจะเริ่มนึกออกบ้างดูเหมือนว่าเมื่อมันโถมเข้าต่อยยังขาดสติในครั้งแรกนายน้อยตระกูลเจียงผู้นั้นยังสามารถป้องกันเอาไว้ได้ทั้งยังตอบโต้กลับมาอย่างรุนแรงแต่พอถึงครั้งที่สองอีกฝ่ายก็ได้แต่ป้องกันตัวเองแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีทางต่อสู้อีกเลยได้แต่งอมืองอเท้าเหมือนเด็ก3 ขวบให้มันทุบตีเอาตามอำเภอใจ กวนสงจุปากเด็กน้อยเจ้าดุร้ายยิ่งเพิ่งจะก้าวเข้าไปในด่านเหลียนชีขั้นที่หนึ่งกลับสามารถทุบตีผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีขั้นที่3จนกลายเป็นกองปัสสาวะอุจจาระ สารรูปแทบไม่เป็นผู้เป็นคน ตอนนี้มันยังนอนร่อแร่อยู่ในห้องผู้ป่วยหนักด้วยซ้ำข้าเห็นเจ้าพอจะเรียกได้ว่าสุภาพเรียบร้อยนึกไม่ถึงว่าพอบ้าคลั่งขึ้นมาจะดุร้ายป่าเถื่อนถึงเพียงนี้ หลีเหยามุมปากขยับยิ้มเล็กน้อยกุมกำปั้นเบาๆในที่สุดมันก็นึกออกความรู้สึกในยามที่หมัดแรกของมันระเบิดเข้าที่จมูกของเจียงเทาต่อยจนจมูกของตัวบัดซบนั้นยุบเข้าไปในใบหน้าความตื่นเต้นเร้าใจในยามที่หมัดบดขยี้กระดูกและโลหิตสาดกระเซ็น ช่างชวนให้ลุ่มหลงงมงายโดยแท้กวนสงหัวร่อพางกล่าวว่า เด็กน้อยเจ้าหุนหันพลันแล่นเกินไปแล้วคราครั้งนี้ถึงกับทุบตีบุตรหลานตระกูลเจียงเสียจนมีสภาพคนก็ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิงจะมานึกเสียใจเอาตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว นึกเสียใจหลีเหยาค่อยๆนึกออกทีละน้อยจดจำได้ถึงเรื่องราวทั้งหมดและสิ่งที่เจียงเทากล่าวออกมาสีหน้าค่อยๆแปรเปลี่ยนจากสับสนลังเลกลายเป็นแน่วแน่ไม่แปรผัน สงเกอร์ท่านผิดแล้วเรื่องที่จัดการกับเจียงเทาจนจมกองปัสสาวะไม่ใช่แค่ความหุนหันพลันแล่นและข้าก็ไม่เคยนึกเสียใจเลย อ๋อกวนเสริงเลิกคิ้วสูงชันดุจกระบี่สองเล่มหลุดออกจากฝักหลีเหยากำหมัดแน่นยื่นออกมาเบื้องหน้ามันรู้สึกถึงพลังปราณที่ไหลผ่านเส้นชีพจรปราณช่วยเสริมสร้างพลังของกล้ามเนื้อสัมผัสถึงความรู้สึกรื่นรมของพลังที่รุกโชนอยู่ในกำปั้นกล่าวเน้นย้ำทีละคำ ไม่ว่าจะเป็นติงหยินเล่าสื่อกับพวกทั้ง7ผู้บำเพ็ญตนหรือว่าสงเกอร์ท่านแม้รู้ว่าทั้งรู้ว่าจะต้องตายแต่เพื่อช่วยชีวิตคนบนขบวนรถไฟพวกท่านยังคงก้าวไปข้างหน้าหลั่งโลหิตต่อสู้กับคลื่นสัตว์อสูรโดยไม่หวั่นเกรงความตายพวกท่านไม่เพียงเป็นวีรบุรุษแต่ยังเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตของข้าหลีเหยา แต่ยามนี้มีคนยืนอยู่เบื้องหน้าข้าด่าทอผู้มีพระคุณช่วยชีวิตข้าเรียกพวกเขาว่าคนปัญญาอ่อนจะให้ข้ากล้ำกลืนฝืนทนยินยอมหดหัวเป็นลูกเต่าเพียงเพราะว่ามันเป็นบุตรหลานตระกูลเจียงได้อย่างไร หากข้าไม่ต่อยมันจนจมูกบี้แบนเข้าไปในใบหน้าหากข้าไม่ทุบตีมันจนปัสสาวะอุจจาระราดข้ายังจะเรียกตัวเองว่าลูกผู้ชายได้อีกหรือข้ายังจะมีหน้าเรียกตัวเองว่าผู้บำเพ็ญตนได้หรือ หากเจียงเทาต้องการล้างแค้นก็ให้มันไสหัวเข้ามาเถอะข้ายินดีน้อมสนองทุกเมื่อข้าผู้นี้เติบโตขึ้นมาจากสุสานของวิเศษมิใช่ไม่เคยมีคนมากมายที่ต้องการให้ข้าตายตอนที่ข้าอายุ7 ขวบเคยถูกห้อมล้อมด้วยบุรุษร่างใหญ่ที่ถือมีด10 กว่าคนแต่ข้าใหญ่ไม่ใช่ยังมีชีวิตอยู่ดีมีสุขมาจนถึงทุกวันนี้ หลี่เหยาดวงตาทอแววดุร้ายกระหายเลือดสยะยิ้มพลางกล่าวว่าเดิมทีข้าตั้งใจว่าจะใช้ฉายานามดาวอสูรเพื่อท่องทะยานไปในทุ่งร้างใหญ่แต่หากเจียงเถาต้องการชีวิตน้อยๆของข้าจริงๆข้าก็ไม่รังเกียจที่จะปล่อยให้นามอันดุร้ายของอีแรงดังกึกก้องไปทั่วทุ่งร้างใหญ่ กวนโสนรับฟังจนหวั่นไหวใจตบเปี้ยงลงบนแคปซูลรักษาเยียวยาทิ้งรอยฝ่ามืออันเด่นชัดไว้บนเปลือกโลหะของแคปซูลร้องว่าเด็กอันประเสริฐเจ้าเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงนับแต่นี้ไปเจ้าก็คือสหายของข้าเหล่ากวนข้าตัดสินใจแล้วไม่ว่าอย่างไรก็ต้องคบหาเจ้าเป็นสหายแน่แล้ว มันหยุดชะงักชั่วอึดใจจากนั้นหัวเราะอีกครั้งพลางกล่าวว่า แต่เจ้าไม่ต้องห่วงเด็กน้อยเจ้ามีโชควาสนาไม่เลวตอนที่พวกเจ้าต่อสู้กันมีกล้องวงจรปิดของสถานีอยู่บนเพดานด้านหลังเจ้าแม้ว่าตัวบันทึกเสียงจะเสียไปนานแล้วแต่ยังบันทึกภาพได้ดีเหมือนเดิมและจากภาพเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ผู้เชี่ยวชาญสามารถวิเคราะห์คำพูดทุกอย่างของเจียงเทาได้จากการเคลื่อนไหวของปากนั่นหมายความว่าทุกคำพูดของมันล้วนถูกบันทึกเอาไว้แล้วเด็กผู้นี้ร้อยไม่ควรพันไม่ควรมันไม่ควรแตะต้องขีดจำกัดร่างของผู้บำเพ็ญตนดังนั้นครั้งนี้มันต้องตายแน่แล้วต่อให้เป็นตระกูลเจียงก็ไม่อาจช่วยเหลือมันได้ ขีดจำกัดร่างของผู้บำเพ็ญตนหลีเหยางงงันวูบกวนสงพยักหน้าอธิบายว่าถูกต้องแม้ว่ากฎประเภทที่ว่าการปกป้องคนธรรมดาคือพันธกิจของผู้บำเพ็ญตนหรือโลหิตของผู้แข็งแกร่งหลั่งรินเพื่อผู้อ่อนแอจะแพร่กระจายอยู่ในแวดวงผู้บำเพ็ญตนแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ผู้บำเพ็ญตนทุกคนที่เต็มใจจะสละชีวิตเพื่อคนอื่นโดยไม่มีความคิดเห็นแก่ตัว หากมีผู้บำเพ็ญตนผู้หนึ่งหนีออกมาเมื่อเกิดภัยพิบัติแทนที่จะก้าวเข้าต่อสู้ตามหลักการที่ยึดมั่นแม้ว่ายากจะรับฟังได้อยู่บ้างแต่นอกเหนือจากปล่อยให้มโนธรรมของมันลงโทษตัวมันเองแล้วผู้อื่นยากจะกล่าวอันใดมากความท้ายที่สุดแล้วชีวิตก็มีค่าชีวิตใครใครก็รักไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับภาระหน้าที่ที่จะเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่น อย่างไรก็ตามการกระทำของเจียงเทาครั้งนี้กลับผิดแผกแตกต่างมันไม่เพียงแต่หนีออกมาแต่ยังดูถูกเหยียดหยามผู้บำเพ็ญตนที่สละชีวิตเพื่อผู้อื่นทั้งยังข่มขู่เจ้าซึ่งตอนนั้นยังเป็นคนธรรมดาพฤติกรรมเช่นนี้ถือว่าละเมิดขีดจำกัดร่างของผู้บำเพ็ญตนอย่างรุนแรง กวนสงถอนหายใจยาวกล่าวต่อไปว่า จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลทะเลดาวไร้ขอบเขตนอกจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราแล้วยังมีเผ่าพันธุ์อันทรงพลังอีกมากมายเผ่าอสูรผู้ฝึกมารมารฟ้านอกพิภพไม่ต้องพูดถึงเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่ประหลาดพิสดารอีกนับไม่ถ้วน เหตุที่เผ่าพันธุ์มนุษย์เราสามารถปราบพิชิตมารอสูรที่ร้ายกาจเหล่านี้และยืนอยู่บนจุดสูงสุดของจักรวาลอันไร้ขอบเขตล้วนเป็นเพราะผู้บำเพ็ญตนและคนธรรมดาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมต่อสู้เคียงข้างกันอย่างสามัคคีกลมเกลียว ผู้บำเพ็ญตนแม้แข็งแกร่งมีอายุขัยยาวนานแต่มีจำนวนน้อยเกินไปและยิ่งกว่านั้นการใช้พลังปราณยังมีข้อจำกัดมากมายหลายประการส่วนคนธรรมดาแม้ว่าไม่มีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งแต่มีจำนวนประชากรมากมายมหาศาลมีพลังในการขยายเผ่าพันธุ์อันกล้าแข็งเพียงพอที่จะสนับสนุนทุกภาคส่วน และมีขีดความสามารถรองรับอารยธรรมระหว่างดวงดาวขนาดใหญ่ อย่าว่าแต่ผู้บำเพ็ญตนส่วนใหญ่ยังเกิดมาจากคนธรรมดาเช่นเดียวกับบุตรหลานส่วนใหญ่ของผู้บำเพ็ญตนยังคงเป็นคนธรรมดาดังนั้นผู้บำเพ็ญตนกับคนธรรมดาความจริงแยกกันไม่ออกหากผู้บำเพ็ญตนเป็นปลาคนธรรมดาก็คือน้ำผู้บำเพ็ญตนเป็นไม้คนธรรมดาก็คือแผ่นดินที่มั่นคงซึ่งจะช่วยให้ต้นไม้เติบโตงอกงามกล่าวได้ว่าคนธรรมดาที่มีจำนวนมากเป็นรากฐานรองรับโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรหากไม่มีคนธรรมดาก็จะไม่มีผู้บำเพ็ญตนเช่นกัน สมมติเช่นเรือรบผลึกวิเศษที่ลอยอยู่เหนือศีรษะเหล่านี้ก็ได้แม้ว่าจะถูกออกแบบและหลอมสร้างโดยผู้บำเพ็ญตนแต่ในกระบวนการผลิตนั้นยังต้องการแรงงานที่เป็นคนธรรมดาอีกหลายพันคนเขาช่วยเหลือนี่ไม่ต้องกล่าวถึงว่ารากฐานสนับสนุนระบบเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ทั้งมวลล้วนตั้งอยู่บนไหล่ของคนธรรมดาหากปราศจากการลงแรงแข่งขันของคนธรรมดาหลายร้อยล้านคน ก็จะไม่มีรากฐานของอารยธรรมระหว่างดวงดาวที่เข้มแข็ง พวกเราผู้บำเพ็ญตนอาจสามารถหลอมสร้างกระบี่บินได้มากมายแต่อาศัยจำนวนอันน้อยนิดของเราจะสร้างอาวุธวิเศษขนาดใหญ่จำนวนมากได้อย่างไรและหากไม่มีอาวุธวิเศษขนาดใหญ่เหล่านั้นเราจะสร้างอารยธรรมผู้บำเพ็ญตนที่เจิดจรัสเรืองรองไปทั้งจักรวาลได้อย่างไร หากคำพูดเหล่านี้ของเจียงเถาแพร่กระจายออกไปจนเข้าหูคนธรรมดาหลายหมื่นล้านคนต่อให้สถานที่ที่สุดก็ต้องก่อให้เกิด ความไม่พอใจในหมู่คนธรรมดาและเพิ่มความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างผู้บำเพ็ญตนกับคนธรรมดานำมาซึ่งความขัดแย้งมากมายนับไม่ถ้วนสั่นคลอนรากฐานของสหพันธ์และหากกระทั่งรากฐานของสหพันธ์ยังโค่นล้มลงไปยังจะกล่าวถึงการต่อสู้กับเผ่าอสูรผู้ฝึกมารหรือเผ่าพันธุ์ต่างดาวอันใด นี่ยากจะกล่าวอยู่บ้างหากผู้บำเพ็ญตนประพฤติตนเป็นโจรที่กดขี่คนธรรมดาเห็นคนธรรมดาเป็นเพียงอาหารสัตว์กระสุนปืนใหญ่เช่นนั้นความแตกต่างระหว่างพวกเรากับผู้ฝึกมารคืออะไรหากว่าเหล่าหูเป็นคนธรรมดามิสู้หันไปพึ่งพาผู้ฝึกมารโดยตรงไม่ดีกว่าหรือยังจะต้องการผู้บำเพ็ญตนไปทำไมกันเหตุผลเหล่านี้ผู้อาวุโสในตระกูลเจียงจะต้องเคยสั่งสอนเจียงเทาอย่างแน่นอนแต่นายน้อยตระกูลสูงศักดิ์เช่นมันเติบโตมาในเรือนกระจกตั้งแต่เล็กแต่น้อยไม่เคยต้องเผชิญกับลมฝนอันใดประพฤติตนยโสโอหังและวางอำนาจบาตรใหญ่จนเคยชินในหัวใจมันไฉนจะไม่เต็มไปด้วยความคิดเหล่านี้กันเล่า แต่คราวนี้มันก่อเรื่องใหญ่เกินตัวไปมากรับรองว่าปัญหาต้องมาหามันเองอย่างแน่นอนเจ้าไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินไปมันไม่มีเวลามารังควานเจ้าแน่ หลังจากรับฟังต้นสายปลายเหตุทั้งหมดลีเหยาหายใจอย่างโล่งอกกล่าวอย่างรวบรัดว่าข้าเข้าใจแล้วว่าสงเกอร์อยากจะบอกอะไรท่านสามารถเลือกที่จะเป็นคนขี้ขลาดตาขาวไม่มีผู้ใดสามารถโทษว่าท่านได้เพราะความขี้ขลาดตาขาวเป็นความชอบธรรมตามธรรมชาติของท่าน แต่หลังจากที่เป็นคนขี้ขลาดตาขาวท่านต้องเป็นคนขี้ขลาดตาขาวที่สงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่สามารถย้อนกลับมาดูถูกเหยียดหยามวีรบุรุษได้นี่ก็คือขีดจำกัดล่างของผู้บำเพ็ญตนข้าเข้าใจถูกหรือไม่ กวนสงยกนิ้วโป้งให้ยอดเยี่ยมสรุปได้ดีหลีเหยาเป็นเด็กใหม่ที่ไร้ประสบการณ์ความรู้โดยสิ้นเชิงในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรกำลังตั้งใจว่าจะซักถามเพื่อทำความเข้าใจกับระเบียบปฏิบัติและกฎเกณฑ์ภายในต่างๆแต่แล้วทันใดนั้นกระโจมก็ถูกเปิดออกโดยพันตรีหญิงสีหน้าเย็นชาผู้หนึ่งนางกวาดตามองมาทันทีสุดท้ายสายตามืดทะมึนของนางไปหยุดลงที่มือของกวนสงกวนสงสีหน้าแปรเปลี่ยนขวดสุราในมือพลันหายวับไปดุจปาฏิหาริย์จากนั้นทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมองสบตาพันตรีหญิงนางนั้นด้วยสีหน้าไร้เดียงสาพันตรีหญิงเค้นเสียงเบาๆคำหนึ่งกล่าวอย่างเย็นชา ไว้ข้าจะกลับมาจัดการกับเจ้าทีหลัง หลังจากคาดโทษกวนสงนางก็โยนชุดรบที่ไม่มีป้ายกำกับให้แก่หลีเหยาสวมซะแล้วมากับข้า เขาอยากพบเจ้า ผู้ใดหลีเหยากระพริบตาปิบๆแต่ไม่ได้รับคำตอบมันรีบสวมชุดรบแล้วเดินตามพันตรีหญิงนางนั้นไปชั่วขณะที่กำลังจะเดินออกไปจากประตูกระโจมหลีเหยาชะงักกึกหันกลับมามองกวนสงถามคำถามสุดท้ายสงเกอร์ในตอนที่ท่านพุ่งทะยานเข้าหาคลื่นสัตว์อสูรมหึมาตามลำพังผู้เดียว ท่านไม่ได้คิดว่าท่านจะต้องตายจริงๆหรือ กวนสงมุมปากยกเป็นรอยยิ้มไม่ทราบหยิบขวดออกมาจากที่ใดอีกครั้งยกขึ้นจิบคำหนึ่งก่อนจะขยิบตาให้กล่าวว่าเด็กน้อยข้าไม่ได้เป็นผู้บำเพ็ญตนเพื่อเสาะแสวงหาสิ่งที่น่าเบื่อเช่นมีชีวิตนิรันดร์ไม่มีวันตายอะไรนั่น หากไม่ใช่เพื่อชีวิตนิรันดร์แล้วเพื่ออะไร หลีเหยาถามต่อ แน่นอนว่าเพื่อเป็นยอดยุทธที่อาศัยหนึ่งสยบพันเข่นฆ่าไปทั่วสี่ทิศแปดทางอย่างสาสมใจ กวนสงระเบิดเสียงหัวร่อดังสนั่นก่อนจะยกขวดสุราขึ้นดื่มรวดเดียวจนเกลี้ยงฉาดเสียงบทเศษแก้วดังบาดหูเห็นมันเคี้ยวขวดสุราและกลืนกินลงไปทั้งขวดหนวดขาวแข็งมีเศษแก้วติดเต็มไปหมด